เพราะว่าแต่บางยา เขาไม่ไปส่งหรอปะ
ไม่มันบอกว่า
บางยาเขาเอาหลานไปด้วย
อีกัวน่าเขียวและแดงนะครับในกรงนี้ น้องมาอาบน้ำตากแดดอยู่ โอ้เต็มกรงเลย ร้านพี่เก๋ชูก้านะครับ วันนี้หน้าร้านพี่เก๋ลง meerkat เยอะมาก prairie dog ก็มี แกตบี้นะฮะ มีทั้งแกตบี้ทั้งใจแอนยุโรป <laughs> น้อง meerkat เพียบเลย โอ้ prairie dog ก็เยอะนะ สวัสดีครับ อ๋อยาฆ่าไรเห็บหมัดนะเมื่อกี้นี้ที่เขาฉีดใส่กรงนะครับ แล้วทำความสะอาด อันนี้ เป็นคู่ผู้เมียไหมครับ
อันนี้ตัวผู้ทั้งสองครับเป็นพันธุ์เท็ดดี้
อ๋อตัวผู้ทั้งสอง ราคาเท่าไหร่พี่
อันนี้ตัวละ1,500ครับ
ตัวละ1,500ตัวผู้ทั้งสอง
ใช่
คู่ล่างเหรอครับ
ตัวข้างล่างอันนั้นเป็นขน Cari แล้วก็เป็น red roan Cari อะครับอันนั้นตัวละ3,500แล้วก็1,500
อ๋ออันเนี้ย3,500อันนี้1,500อืม
ยังมาขาย
โอ้
ฮัลโหลครับ
สวยๆทั้งนั้นเลย ส่วนข้างในร้านที่เขามีแต่นกโตเลยนะ มีเกมีกระตั้ว ลืมให้ดูพี่เขามีใบทุกตัวนะครับนกมีใบอนุญาตทุกตัวนะฮะ เผื่อท่านใดไม่ทราบเนาะ จะรบกวนขอราคาหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับ
พี่จำหน่ายตัวไหนบ้าง
ถ้าตัวนี้เป็นไททันนะฮะไททันอยู่ที่50,000
ไททันอยู่ที่ 50,000
อันนี้ 6 เดือนกว่าแล้ว
อ๋อ6 เดือนกว่า ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ อันนี้ราคารวมใบไหมครับ
ตัวนี้ไม่ต้องใช้ใบนะ
อ๋อถ้าเป็นตัวนี้ไม่ต้องใช้ใบอ๋อ ไททันหัวเหลือง อืม
ตัวนี้เป็นอาเบลล่า
อาเบลล่า
อาเบลล่าอยู่ที่40,000ตัวนี้ประมาณ5 เดือน
40,000 5 เดือน อายุ5 เดือนราคาอยู่ที่40,000สายพันธุ์นี้ต้องใช้ใบไหมครับไม่ต้องใช้เหมือนกันอ๋อ
ไม่ต้องใส่
ส่วนอันนี้ไม่ได้ขาย
ตัวนี้ไม่ได้
ไม่ได้ขายอ๋อ
ก็จะเป็น yellow collar
Yellow Collar
อันนี้อยู่ที่อันนี้ประมาณเกือบ2
ตัวนี้
ปีแล้วครับ
อ๋อเกือบ2 ปีแล้ว
อันนี้อยู่ที่70,000
70,000 บาท
มีขายแค่นี้
สายพันธุ์นี้ต้องใช้ใบไหมครับ
ไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เหมือนกันอ๋อ อืม ตัวนี้ต้องใช้ใบแน่นอน
ใช่ครับตอนนี้ต้องใช้ใบแต่ตอนนี้ไม่ได้ขาย
ตัวนี้ ฮะ
ตอนนี้ไม่ได้ขาย
อ๋อตัวนี้ไม่ได้ขายตัวนี้เลี้ยงไว้เอง
ขอใบยาก
อ๋อขอใบยาก <laughs> ก็เลยเลี้ยงไว้เลย
ใช่
เออ อ๋อ
ตอนนี้เป็นบูอายครับ
บูอาย มองเห็นชัดไหมพี่อ๋อมันขอบนอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูแค่ขอบนอกก็เห็นเนาะ
ตอนนี้จะอยู่ที่50,000
อันนี้ราคา 50,000บูอาย ตัวนี้ต้องมีใบไม่ต้องมีเหมือนกัน
แล้วก็จะเป็นพวกกระตั้วกาล่า
กระตั้วกาล่า อันนี้ราคาอยู่ที่
อันนี้อยู่ที่60,000ครับ
60,000
อ๋อไม่ใช่65,000
อ๋ออันนี้65,000แล้วสายพันธุ์นี้ต้อง
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องเหมือนกันอ๋อ ราคาผู้เมียแตกต่างไหมพี่
ตอนนี้เหลือแต่ตัวผู้
เหลือแต่ตัวผู้อ๋อ อืม ซันตอนนี้เท่าไหร่พี่
ถ้าเป็นจาเนย่านี้จะอยู่ที่5,000ครับตัวผู้
เจเนย่านี่หมายถึงเป็นสายพันธุ์หัวเหลืองอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับผมตระกูลเดียวกับซัน
อ๋อสายพันธุ์ตระกูลหัวเหลือง อันนี้พร้อมผสมหรือยังครับ
พร้อมแล้วฮะอันนี้ประมาณ 2 ปีครึ่งแล้ว
พร้อมแล้ว 2 ปีครึ่งอืม ส่วนตัวนั้นที่ร้อง
อันนั้นจะเป็นบาร่าบันนะ
บาล่าบัน ราคายังไงพี่
อันนั้นอยู่คู่ละ45,000
คู่ละ45,000
ใช่
ตัวผู้สีสวย
ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวเมีย
เฮ้ยมันพูดได้เนี่ย เอ้า
ไม่ตอนนี้พูด
<laughs> ตัวนี้มันพูดได้เหรอ
แต่มันพูดทั้งวัน
พูดทั้งวันอ๋อถึงว่าไม่ขาย <laughs> ตัวเลี้ยงของทางร้านนะครับพูดได้ทั้งพูดทั้งวันด้วยอุ้ยนกพิราบ อืม โอเคครับขอบคุณมากเลยครับพี่ครับผมอันนี้มีเบอร์ติดต่อดูได้ตรงไหนไหมพี่
มันเบอร์ไม่ได้เอามาเลยมันจะอยู่ร้านเดียวกันกับประตูสาม
อ๋อร้านเดียวกันกับพี่อ๋ออันนั้นร้านพี่คุณชายแกดดี้ร้านเดียวกันเลยโอเค
ใช่ครับ
พอถ่ายแล้วมันหลับอ่ะ
โตโต้ โตโต้
อ้าวเมื่อกี้พูดอยู่ๆก็หลับเลย
แล้วก็ใช้ใบก็จะเป็น หน้า ที่ติด
หมายถึงนี้ใช่ไหมครับ
จะติดหมดเลยครับตั้ง
อ๋อ
นกที่ต้องใช้แบบ
นกที่ต้องใช้ใบก็คือที่ติดไว้ตามนี้เลย
ใช่
อืม อ๋อกระตั้วจะมีแยก
ใช่จะมีซ็อกขึ้นแล้วก็มรกต
อ๋ออ๋อ กระตั้วดำก็ต้องใช้ใบ อ๋อกระตั้วมีแยกสายพันธุ์ที่ต้องใช้ใบ
ใช่